3 2 1
ศักดิ์สยามระดมทุนในครั้งนี้ได้เงินเข้ามา 2,020 ล้านบาทนะครับเกือบจะทั้งหมดจะนำไปใช้ในการ ขยายพอร์ตสินเชื่อนะครับโดยการขยายสาขา เพิ่มปริมาณลูกค้านะครับแล้วก็ วงเงินในการให้สินเชื่อนะครับเพื่อทำให้พอร์ตของเราขยายตัวโดยเราตั้งเป้าไว้ว่าในปีหน้าก็คือปี 2564 เราจะขยายพอร์ตสินเชื่อนะครับขึ้นไปอีกประมาณเกือบ 2,000 ล้านบาทนะครับก็ทั้งปีก็น่าจะ อยู่ที่ประมาณ 8,400 ล้านบาทสำหรับสิ้นปีหน้าใน 3 ปีข้างหน้าเราเชื่อว่าเราจะทำให้เกิดการเติบโตได้นะครับก็อย่างน้อยประมาณ 2 เท่าของสิ่งที่เรามีในสิ้นปีนี้นะครับ ในอีก 3 ปีข้างหน้าพอร์ตสินเชื่อน่าจะอยู่ที่อย่างน้อยประมาณ 12,000 ล้านบาทสาขาของเราน่าจะมีอย่างน้อยประมาณ 1,100 แห่ง ส่วนใหญ่เราจะไปเปิดเพิ่มขึ้นนะครับในที่ที่เราเคยมีสาขาให้บริการอยู่แล้วนะครับทั้งในภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ในภาคอีสานอาจจะเพิ่มมากขึ้นในภาคอีสานตอนล่างนะครับแล้วก็ในภาคกลางแล้วก็ทางภาคตะวันตกถ้าเรายังสามารถควบคุมโรคโควิดได้ดีไม่มีการล็อกดาวน์กันอีกรอบหนึ่งผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้าน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นนะครับจากสิ่งที่เป็นในปีนี้นะครับหากเศรษฐกิจไทยมีการฟื้นตัวแล้วก็ยังคาดหวังว่าเรายังจะมีราคาพืชผลที่ดีขึ้นด้วยนะครับก็จะทำให้เกิดความคึกคักขึ้นในเศรษฐกิจภูมิภาคในเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับก็เมื่อมีความคึกคักขึ้นก็จะมีความต้องการที่จะใช้เงินไปลงทุนนะครับสำหรับ ดำเนินสำหรับการทำอาชีพหลักและอาชีพเสริมของประชาชนนะครับก็คาดว่าสินเชื่อก็น่าจะขยายตัวดีกว่าปีนี้ครับขอขอบคุณนักลงทุนสถาบันและก็นักลงทุนทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจกับ การนำหุ้นเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรกนะครับวันนี้เราก็ได้เห็น ตัวเลขที่ดีนะครับเห็นการ ขึ้นเติบโตที่ดีศักดิ์สยามเองก็มีความมุ่งมั่นนะครับผู้บริหารของเราทุกคนก็มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลนะครับดูแลกิจการของเราเพื่อสร้างความเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืน